สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้พี่ประกรณ์จากร้านปิงปองอินเตอร์จะมาแนะนำวิธีการเลือกใช้ยางปิงปอง DONIC ยางปิงปองอันดับหนึ่งจากประเทศเยอรมัน ซึ่งมีข้อแนะนำดังนี้ครับ ยางปิงปอง DONIC เป็นยางปิงปองที่มีประสิทธิภาพสูง มีเทคโนโลยีในการผลิตที่ทันสมัย และเป็นผู้นำในตลาดยางปิงปองที่ผลิตจากประเทศเยอรมัน มีรุ่นใหม่ๆ และทันต่อสไตล์การเล่นที่เปลี่ยนแปลงไปของนักกีฬาตลอดเวลา และที่สำคัญที่สุดเป็นยางที่มีอายุการใช้งานได้ยาวนานราคาประหยัดคุ้มค่า และให้ประสิทธิภาพสูงครับ สัญลักษณ์ DONIC Formula คือยางปิงปองสูตรเฉพาะของ DONIC ที่ฟองน้ำของยางปิงปองที่มีสัญลักษณ์นี้ได้จูนสารพิเศษ ลงไปที่ฟองน้ำเพื่อเพิ่ม speed เป็นที่เรียบร้อยแล้วคล้ายๆกับการทากาวเพื่อเพิ่มความเร็วในสมัยก่อน ในปัจจุบันนี้ยางปิงปอง DONIC ได้จูนฟองน้ำมาในขั้นตอนการผลิตแล้ว ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องจูนยางเองอีกต่อไป โดยความหนาแน่นของฟองน้ำจะแบ่งออกได้เป็น 3 ความนิ่มหลักๆ โดยสังเกตได้จากตัวเลขของยางแต่ละรุ่น ดังนี้ ถ้าเลข 1 คือยางที่มีฟองน้ำแข็งหรือ hard เลข 2 คือยางที่มีฟองน้ำแข็งปานกลางหรือ medium เลข 3 คือยางที่มีฟองน้ำ soft หรือนิ่มที่สุดในรุ่นนั้นๆ และบางรุ่นยังมีฟองน้ำอีกประเภทที่เรียกว่า Big Slam คือยางที่มีฟองน้ำที่สร้างเสียงที่ดังมากเป็นพิเศษเวลาหน้าไม้สัมผัสถูกลูก คุณสมบัติฟองน้ำที่มีความนิ่มแตกต่างกันนี้จะส่งผลต่อการตีลูกอย่างไรบ้าง ซึ่งจะอธิบายออกมาเป็นสไตล์การเล่นได้ดังนี้ครับ ถ้าฟองน้ำแข็งจะเหมาะสำหรับผู้เล่นสไตล์ที่ชอบเล่นลูกแบบเร็วๆชอบตีลูกพุ่งๆเป็นพิเศษ ถ้าฟองน้ำ soft หรือนิ่มจะเหมาะสำหรับผู้เล่นสไตล์ที่ชอบเล่นแบบเน้นการควบคุม เน้นการตีลูกหมุน ลูกจะพุ่งออกจากหน้าไม้ได้ช้ากว่ายางแบบฟองน้ำแข็ง ส่วนฟองน้ำแบบ medium หรือแข็งปานกลางนั้นจะเหมาะสำหรับผู้เล่นที่ชอบเล่นสไตล์ทั้งลูกพุ่งๆและลูกหมุนๆควบคู่กันครับ และยังมีฟองน้ำแบบเทอร์โบก็คือฟองน้ำที่แข็งเป็นพิเศษอีกนะครับ โดยฟองน้ำรุ่นนี้จะเหมาะสำหรับผู้เล่นที่ต้องการเล่นลูกแบบเร็วและแรงที่สุด แต่จะมีผลิตเพิ่มในยาง DONIC บางรุ่นเท่านั้นครับ ในส่วนของ top sheet หรือหน้ายางผิวด้านบนสุดนั้น ยางปิงปอง DONIC จะมีคุณสมบัติด้านการดีดตัวยืดหยุ่นได้ดีมากๆ ซึ่งหน้ายางที่ตึงนี้จะส่งผลต่อการดีดลูกให้ลูกพุ่งออกจากหน้าไม้ไปและยังยึดเกาะลูกเพื่อสร้างความหมุนแบบต่างๆได้ดี ที่สำคัญที่สุดยาง DONIC ยังมีหน้ายางที่ทนมากไม่แตกหรือปูดง่าย โดยกาวที่ใช้ยึดระหว่างหน้ายางและฟองน้ำนั้นเป็นกาวสูตรเฉพาะของ DONIC ที่ไม่มีใครเหมือนอีกด้วยครับ ดังนั้นท่านจึงมั่นใจได้ว่าเมื่อท่านได้เลือกใช้ยางปิงปอง DONIC แล้ว ท่านจะได้ยางที่ดีที่สุด และตรงกับสไตล์การเล่นที่ท่านถนัดเล่นอยู่แน่นอนครับ สนใจเลือกหาซื้อยางปิงปอง DONIC ได้ที่ร้านปิงปองอินเตอร์ทั้ง 3 สาขานะครับ โดยเรามีผู้ชำนาญในการเลือกยางปิงปองให้กับท่าน ท่านสามารถสอบถามกับเจ้าหน้าที่ของเราได้โดยตรงครับ ขอบคุณมากครับ DONIC Create Success to you.